ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
แมวน้อยเก็บของได้นะ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับน้องๆคนไหนเคยถูกผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูบอกว่าที่ที่เราทำงานศิลปะ รกไม่เป็นระเบียบบ้างหรือเปล่าพี่โจโดนบ่อยมากเลยครับ <laughs> ทำงานอะไรยังไงเสร็จแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ไม่เคยโดนว่าอะไรยังไงนะครับทำเรียบร้อยอยู่แล้วถือว่าดีมากปรบมือให้ เฮ้ คนที่มีปัญหากับเรื่องการจัดเก็บของมาทางนี้วันนี้เรามีตัวช่วยครับ ตัวช่วยที่จะทำให้บ้านหายรกนั่นก็คือ แมวเหมียวครับเฮ้ย น้องว่าแมวเนี่ยนะจะช่วยให้เราบ้านหายรกได้วันนี้ชิ้นงานของเราแมวเหมียวอะไรจะเกิดขึ้นสอนศิลป์วันนี้ครับลุย
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
<laughs> โผล่มาตรงนี้ ที่บอกว่าแมวจะมาช่วยเก็บของตรงนี้มันจะกลายเป็นแมวได้ยังไงนี่คือ กล่องใส่นมใช่ไหมครับมันจะเป็นคล้ายๆกล่องลักษณะประมาณนี้นะฮะเราจะมาทำให้เจ้ากล่องเนี่ยกลายเป็นแมวน้อยเริ่มจากการเติมสามเหลี่ยม เป็น หูเข้าไปก่อน อีกด้านหนึ่งเป็นหางหางเราก็จะใช้จากขอบตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็ ให้มันเป็นโค้งๆและตามแนวนี้นะครับเดี๋ยวที่เราจะไปตัดนะฮะ หูแมวตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ตัดออกด้านข้าง นี่มาระบายสีกันหน่อยเป็นสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกนะครับจะใช้เป็นสีส้มแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนได้สีส้มนะครับ ทาให้ ทั่วเลยนะครับรอบๆเลยแต่ว่าอันนี้พี่โตจะทาให้ดูเฉพาะด้านนอกเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรา ทาเข้าไปข้างในด้วยนะครับของชิ้นงานนี้ เจ้าแมวช่วยเก็บของของเราเนี่ยมันจะ มองเห็นเข้าไปถึงด้านในเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดออกนะครับตรงส่วนที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวระบายสีเข้าไปด้านในด้วยนะครับมาดูว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงพี่โตมีอันที่ตัดเสร็จแล้วสีแห้งแล้ว นี่ หูแหลมขึ้นมาสองข้างตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมอาจจะ วาดหน้าตาแล้วก็แบ่งช่องแบ่งสีอะไรอย่างนี้กันนิดนึงนะฮะ ลวดลายต่างๆตอนนี้อยู่ที่น้องๆแล้วนะครับว่าอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไงแต่ของพี่โตก็ เป็นตาแบ๊วๆนิดนึง หรือจะวาดให้มันตาเป็นเหมือนตาแมวกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ของพี่โตก็ รู้สึกว่าถ้าตาเหมือนเป็นตาแมวเลยจะ ดุดุนิดนึงแต่นี่อยากได้เป็นแมวที่ดู ใจดีเพราะว่าเป็นแมวที่จะมาช่วยเราเก็บของเนาะ ต่อมานะครับโจจะโจจะระบายสีเพิ่มเติมหน่อยแล้วกัน มีสีไข่ไก่แดงหนึ่งเหลืองหนึ่งขาวสาม เจ้าเหมียวของเราหน้านวลขึ้นตรงนี้ จากเดิมที่เป็นแมวส้ม ชิ้นงานวันนี้ ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนไม่เยอะอยู่ที่การตกแต่งลวดลายของน้องๆว่า อยากจะให้มันมีลวดลายอะไรยังไงเพิ่มเติมอันนี้ของพี่โตทำเป็นรูปเจ้าแมวเหมียวตรงนี้ใช่ไหมมาช่วยเก็บของแต่น้องๆ ถ้ารู้สึกว่าเอที่บ้านมีแมวเยอะแล้วหรือว่าเราเป็น สาย ไม่ใช่ถนัดกับเจ้าเหมียวเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นสายเจ้าตูบ ต่อมาอ่ะ เพิ่มความหวานเข้าไปหน่อยนะฮะสีชมพูชมพูอ่อนนะครับแดงหนึ่งขาวสอง อย่างนี้เดี๋ยวพี่โตระบายคร่าวๆให้ดูไปก่อนนะครับก็ว่าส่วนไหนจะเป็นสีอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวรอให้สีแห้งเราจะมาตัดเส้นเพื่อความชัดเจนหรือว่า ไล่ระดับของสีเกลี่ยสีกันอีกทีหนึ่งเพื่อความนวลเนียน เดี๋ยวเราก็รอให้สีแห้งนะครับตัดเส้นตัดขอบพอสีแห้งปุ๊บพี่โตมีอันที่สีแห้งเรียบร้อย เก็บรายละเอียดมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับอาจจะใส่จุดๆเพิ่มพี่โตจะเอาชิ้นส่วนที่เหลือจากชิ้นแรกในการตัดส่วนที่ตัดออกมานี่ครับตัดแบ่งครึ่งแล้วก็มาเสียบด้านบนมันก็จะได้ระยะความยาวของประมาณนี้พอดี อันนี้เราทำมาเพื่อที่จะตัวฝาจับด้านบนตรงนี้นะฮะที่ตัดออกมา เอามาตัดบากเพื่อที่จะประกบลงไปเข้ามาหากันอย่างนี้แล้วมันจะสามารถ แบ่งช่องได้นะแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในจะทากาวก็ได้ไม่ทากาวก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมติไม่ถ้าไม่ทากาวเนี่ยมันก็จะมีการปรับขนาดของช่องด้านในตรงนี้ได้เรื่อยๆถ้าเกิดมีของชิ้นใหญ่วางยาวๆแล้วก็กระเถิบเข้ามาอย่างนี้เพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยถ้าเกิดอยากจะตกแต่งอีกนะครับลวดกำมะหยี่สีดำทำเป็นหนวดเจ้าเบียว โอเคนะครับอ่าตกแต่งเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยอันนี้พี่โจแนะนำน้องๆถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ชอบเจ้าแมวเหมียวอยากทำเป็นเจ้าตูบเป็นหมาหรือง่ายที่สุดเจ้าตูบก็เจ้าตูบก็มีนะที่เป็นลวดลายอย่างนั้นง่ายที่สุด ไม่ต้องระบายสีคือพื้นถ้าเกิดพื้นสีพื้นเป็นสีขาวและลวดลายเป็นจุดสีดำไงใช่ไหมลวดลายเป็นจุดสีดำมันอาจจะกลายเป็นเจ้าตูบน้องหมาหรือเป็นวัวก็ได้หรือเป็นม้าลายก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้รายละเอียดนะครับว่าถ้าเป็นม้าลาย จะมีหน้าตาแบบไหนถ้าเป็นวัวหน้าตาแบบไหนถ้าเป็น หมาเจ้าตูบเนี่ยหน้าตาแบบไหนอยู่ที่รายละเอียดของการตกแต่งและอ่ะเสร็จแล้วเจ้าเหมียวพร้อมที่จะไปช่วยในการจัดเก็บของแล้วนะครับของอะไรที่มันกระจัดกระจายอยู่เอามาวางใส่ให้เรียบร้อยแค่นี้บ้านของเราก็จะเป็นระเบียบขึ้นแล้วก็ไม่ถูกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าใครมา บ่นและ ว่าบ้านรกจังเลย
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
เริ่มคนแรกนะครับกับสอนศิลป์ Inbox วันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวกับชิ้นงานนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องไพรครับ อยู่อนุบาลสองทับสองครับ นี่คือไดโนเสาร์ที่ น้องไพรวาดเองครับ บ๊ายบาย
วาดรูปได้เก่งขนาดนี้แล้วโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับไพรซ์ครับ ถึงเป็นคลิปสั้นๆแต่ทรงพลังเพราะว่ามีชิ้นงานออกมาโชว์ได้แบบเป็นหลายๆชิ้นเลยนะครับทำให้รู้ได้เลยนะครับว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยเขาต่างจากเด็กสมัยก่อนเยอะแยะเลยนะเขาเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม ชื่นชมชื่นชมคนต่อมาครับน้องปลายอายุสิบปีค่ะวันนี้มาวาดรูปส่งให้พี่ๆค่ะน้องปลายวาดรูปสวนดอกไม้ค่ะโดยใช้สีน้ำและสีโปสเตอร์ค่ะผลงานเป็นยังไงบ้างคะสวยมากเลยอ่ะ โอ้เป็นดอกไม้ที่มันพอมันอยู่บนพื้นหลังสีเขียวเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมามีทั้งดอกสีขาว ดอกสีส้มๆกลมๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกุหลาบเนาะ นะฮะแล้วก็มีดอกสีม่วงแล้วก็มีดอกที่เป็น เป็นช่อพวงพวงยาวๆออกมาสีขาวสีชมพูสีเหลืองเคยเห็นกระดาษของขวัญลายดอกไม้สวยๆไหมโอ้อันเนี้ยอย่างเงี้ยอันนี้สวยแบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นทำมือใช่ไหมครับเจ๋งกว่าอีกสวยมากขอบคุณมากเลยครับ บายส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้ทางไทย พี บี เอส พี่โจลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน